สวัสดีครับ มีข่าวความคืบหน้า นักวอลเลย์บอลสาวไทยที่จะไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก ปี 2022 ในสนามที่ 2 ได้เกิดปัญหากับผู้เล่นบางคน มีอาการ jet lag มีอาการอ่อนเพลียในการเดินทาง โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุล อาจจะมีการปรับแผนการเล่นอีกครั้ง โดยอาจจะต้องเอาตัวสำรองบางคนลงเล่น และเรียกกำลังเสริม โดยเรียกณัฐพร สนิทกลาง หรือยุพาสนิทกลางในชื่อเดิม ชื่อเล่นว่าน้องยูมาเสริมทัพทีมชาติสาวไทยเพิ่มอีกคน โดยที่สาวไทยจะลงการแข่งขันในสนามที่ 2 4 วันด้วยกัน โดยวันที่ 1 ไทยจะพบกับแคนาดา วันที่ 14 มิถุนายน เวลา 14.00 น. วันที่ 2 ไทยจะพบกับโปแลนด์ วันที่ 16 มิถุนายน เวลา 10.00 น. วันที่ 3 ไทยจะพบกับญี่ปุ่น วันที่ 17 มิถุนายน เวลา 18.00 น. วันที่ 4 ไทยจะพบกับสหรัฐ ในวันที่ 19 มิถุนายน เวลา 14.00 น. ถ้ามีข่าวความคืบหน้าใดๆของนักวอลเลย์บอลสาวไทย จะมาแจ้งให้กับแฟนบอลทุกท่านทราบอีกครั้งนะครับ ก็ขอกำลังใจจากแฟนบอลคนไทยทุกคนเชียร์วอลเลย์บอลสาวไทย ให้นักวอลเลย์บอลสาวไทยติด 1 ใน 10 และได้ไปแข่งขันโอลิมปิก ขอแรงเชียร์จากคนไทยทุกคน เชียร์ทีมสาวไทยด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ